สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Around the Car ก็จะมาให้ความรู้นะคะ ว่าถ้าเราซื้อรถมือสองมานะคะ มีการโอนย้ายประกันจากเจ้าของเดิมมายังเจ้าของใหม่ทำยังไงนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เราต้องดูก่อนว่าประกันที่มากับตัวรถนั้นเป็นประกันชั้นหนึ่ง สองบวก สามบวก หรือชั้นสามธรรมดานะคะ เอ่อ เจ้าของรถคันเดิมเนี่ยได้ทำไว้ไหมนะคะ ถ้าทำไว้เป็นแบบถ้าเป็นชั้นหนึ่งเนี่ยต้องดูว่าเป็นระบุคนขับหรือไม่ระบุคนขับนะคะ เราจะพูดถึงในกรณีที่ไม่ระบุคนขับก่อนนะคะ สำหรับประกันรถที่ติดมากับรถมือสองที่เราซื้อต่อมาอีกทีนะคะ ถ้าเป็นประกันที่ไม่ระบุคนขับ เวลาที่เราซื้อต่อมาเราสามารถใช้ประกันนั้นต่อเนื่องมามายังเจ้าของใหม่ได้ โดยจะต้องเตรียมเอกสารดังนี้นะคะ อันดับแรกนะคะ เราต้องมีสำเนาบัตรประชาชนจากเจ้าของเดิมนะคะ เซ็นยินยอมโอนย้ายสิทธิประกันภัยมายังเจ้าของใหม่นะคะ โดยให้เจ้าของเดิมเขียนในสำเนาบัตรประชาชนของเขานะคะ ว่าโอนย้ายสิทธิประกันภัยทะเบียนรถ คันดังกล่าวนะคะ ให้กับเจ้าของใหม่นะคะ แล้วเอกสารอีกตัวหนึ่งที่จะต้องมีก็คือเอกสารใบซื้อขายรถนะคะ ลำดับถัดไปนะคะ เราต้องเอาเอกสารดังกล่าวสองอย่างนี้นะคะ ไปยื่นกับบริษัทประกันภัยนะคะ เพื่อให้เขาดำเนินการเปลี่ยนชื่อผู้เอาประกันภัยมาเป็นเจ้าของใหม่นะคะ ค่ะ แล้วก็อีกประเภทหนึ่งนะคะ ถ้าประกันภัยที่ติดรถมานั้นเป็นแบบระบุคนขับ เอกสารที่เราจะต้องเตรียมเตรียมยังไงบ้าง อันดับแรกก็คือต้องให้เจ้าของรถเดิมนะคะ เขียนสำเนาบัตรประชาชนนะคะ โอนย้ายสิทธิ์ให้กับเจ้าของใหม่นะคะ ส่วนในตัวของเจ้าของใหม่นะคะ ก็จะต้องมีมีการยื่นใบ เอกสารใบสัญญาซื้อขายรถนะคะ ให้กับบริษัทประกันภัย เพิ่มเติมจากกรณีแรกก็คือ จะต้องมีมีการถอนชื่อผู้ขับขี่นะคะ จากเดิมที่เขาระบุไว้มาเป็น ผู้ขับขี่ใหม่ โดยที่การระบุชื่อผู้ขับขี่เนี่ยสามารถระบุได้ไม่เกินสองคนนะคะ ทั้งนี้เราจะต้องแนบใบขับขี่ ของคนขับคนใหม่เข้าไปให้บริษัทประกันภัยด้วยนะคะ ค่ะ หรือถ้าอยากทำเป็นไม่ระบุคนขับทำได้ไหมทำได้แต่เราก็จะเสียส่วนลดที่เป็นระบุคนขับไป หมายความว่าเราจะต้องชำระเบี้ยเพิ่มนั่นเอง โดยที่บริษัทประกันเขาจะคำนวณเบี้ยให้ใหม่นะคะ ว่าเราจะต้องเสียเบี้ยเพิ่มเท่าไหร่ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนจากกรมธรรม์เดิมที่เป็นระบุคนขับมาเป็นไม่ระบุคนขับนะคะ ก็จะมีคร่าวๆตามนี้นะคะ โดยที่ เราไม่จำเป็นจะต้องซื้อประกันใหม่เลยนะคะ ถ้าเจ้าของเดิมเขามีประกันไว้อยู่แล้วนะคะ เราก็ทำตามขั้นตอนที่แจ้งไปได้เลยนะคะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ใช้สิทธิ์ประกันรถ ที่ติดมากับรถมือสองที่เราซื้อต่อมาอีกทีได้เลยค่ะ ค่ะ เห็นไหมคะว่าเพียงแค่เรา มีความรู้นะคะ ในหัวข้อนี้เราก็ไม่ต้องเสียเงิน เป็นจำนวนหลายบาทนะคะ เพื่อที่ไปซื้อประกันใหม่นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ กับคนที่กำลังซื้อรถมือสองแล้วกำลังคิดว่าเอ๊ะจะซื้อประกันต้องจ่ายประกันเพิ่มไหม ถ้าเราซื้อรถมือสองต่อมาอีกทีหนึ่งนะคะ หัวข้อนี้ก็คิดว่าน่าจะช่วย เป็นประโยชน์ให้กับคนที่กำลังจะซื้อรถมือสองแล้วกำลังตัดสินใจว่าเอ๊ะจะต้องจ่ายค่าประกันรถเพิ่มหรือเปล่านะคะ